สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะศาสตร์จะมาทำนายดวงรายปีนะคะ ประจำปี 2565 นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็น คลิปทำนายดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำปี 2565 ราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าในปี 2565 นี้ชาวราศีเมถุน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอหยิบไพ่ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อีกใบหนึ่งนะคะ 12 ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ มาดูกันว่า ไพ่จะได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรก2ถ้วยมาเลยค่ะ ว้าว 2ถ้วยดีต่อใจในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ จะได้เจอคนรักนะคะ คนรู้ใจสร้างครอบครัวนะคะ 4ไม้เท้า 9 ดาบ 3 เหรียญนะคะ 8 เหรียญค่ะ High Priestess นะคะ The Hermit Nine of Cups The Moon 10 เหรียญ10 เหรียญนะคะ ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกว่าจะมีทั้ง 8 เหรียญ 10 เหรียญนะเข้ามา 10 ถ้วย Devil นะคะ อ่ะ จะเห็นได้ว่านะคะไพ่ใหญ่เนาะ อิทธิพลของไพ่ใหญ่นะคะ จะ มาด้วยกัน2รอบ 3 รอบนะคะ มีไพ่ High Priestess ไพ่ Hermit ไพ่ The Moon และไพ่ Devil นะคะ ซึ่งไพ่นี้จะเห็นได้ว่า ในช่วง กลางปีเลยกลางปีไปแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนจะต้อง มีสติ มีความยั้งคิดนะคะ ในหลายๆเรื่องหลายๆด้านนะคะ เพราะว่า มีไพ่ พระสีเข้ามานะคะ บอกว่าคุณจะต้องมีสติ มีความรู้ มีความรอบคอบในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะมูนเข้ามา คือเป็นไพ่ที่แบบเกี่ยวกับการ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวล เครียด พวกนี้เป็นไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Devil ปิดท้ายปีนะคะ ไพ่ Devil เนี่ยอาจจะมีแบบ สิ่งที่ ยั่วยุเข้ามาสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าลุ่มหลงนะคะสิ่งที่ไม่ค่อยจะโอเคอะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า ไพ่ใบแรกเดือนมกรานะคะคุณได้ไพ่2ถ้วยมกราดีนะคะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยหยิบยื่นดีถ้าเกิดว่ามีคนรักจะมีคนรัก เข้ามาช่วยเหลือมาดูแลนะคะซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็มามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ ช่วงเดือนมกราเนี่ยดีนะคะดีในแง่ของเรื่องความรัก การดูแล การใส่ใจนะคะคนโสดจะมีคนรักเข้ามานะ คนโสดจะมีคนรักเข้ามาคนที่รักมีคนรักอยู่แล้วคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ในเดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะชาวราศีเมถุนมาดูเดือนกุมภานะคะ เดือนกุมภาจะเห็นว่าคุณได้สี่ไม้เท้าอะไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของอะไรการงานมั่นคงนะคะครอบครัวมั่นคงอบอุ่นแฮปปี้มีความสุขนะคะคือมีความมั่นคงในเรื่องของทางเรื่องของการงานในเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็ เกิดความสุขนะคะ การงานมั่นคงดีในเดือนกุมภาก็ดีนะคะใครที่ทำงานอะไรที่ก่อนหน้านี้ งานยังไม่มั่นคงนะคะช่วงเดือนกุมภาจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นมองเห็นลู่ทางมองเห็นช่องทางใครที่ ทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นทำงาน ส่วนตัวงานราชการงาน อะไรก็แล้วแต่จะเริ่มมองเห็นช่องทางและเริ่มแบบดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้น มาถึงเดือนมีนานะคะเดือนมีนาคมจะเห็นว่าจะมีเรื่องเข้ามาเนาะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกปวดหัววิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ ปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจจะมีหลายๆเรื่องเข้ามานะคะประเด็นเข้ามาในส่วนของเดือนมีนาขอให้คุณตั้งสตินะคะ ตั้งสติค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละตอนนะคะแล้วปัญหาจะหมดไปหรือว่าอาจจะดีขึ้นนะคะมาดูเดือนเมษานะคะมีนาคุณอาจจะเจอมรสุมในเรื่องของปัญหาพอเมษานะคะถ้าเกิดว่า จะมีคนหยิบยื่นจะมีคนยื่นมือเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะช่วงเดือนเมษานะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง เรื่องอื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าเรายังมีปัญหาค้างคาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ค้าขายจะค้าขายดีมีกำไรนะคะ ค้าขายดีมีกำไรนะมีคนมาหยิบยื่นให้มีเงินเริ่มมีเงินเข้ามานะคะมองเห็นช่องทางนะ ส่วนในเดือน เมษาพฤษภานะคะ พฤษภาเป็นเดือนที่คุณขยันมากนะคะ ขยัน อดทนสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ขยันเก็บเงินเก็บทองนะคะ เนี่ยช่วงเดือน พฤษภาเนี่ยจะดีมากเลยนะ ดีมากเรื่องความขยันความอดทนแล้วก็มีเงินนะคะ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ จะมีแรงบันดาลใจมีบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกแบบฮึดสู้ขยันนะคะ เนาะจะมีเริ่มมีเงินเข้ามา ส่วนในเดือน มิถุนายนนะคะ มิถุนาจะเห็นได้ว่าคุณได้ไพ่ High Priestess เรื่องอารมณ์ความรู้สึกช่วงเดือนมิถุนาให้ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนาะบางทีคุณอารมณ์แบบไม่นิ่งอะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์สวิง อารมณ์แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะแล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของความรู้สึกว่าตัวเองอะ ด้อยค่า หรือว่า ตัวเองรู้สึกไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า จริงๆทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะคะ นะคะให้ระวัง แต่ส่วนคนที่ทำงานกลางคืนจะดีนะ <laughs> ใครที่ทำงานกลางคืนอะเนาะทำงานแวดวงบันเทิงทำงานออกสื่ออะไรพวกเนี้ย พวกนี้จะดี เพราะว่าเป็นคนที่สวยนะคะ สวยหวานนะคะ แต่ มีอย่างเดียวที่แบบคือเรื่องของอารมณ์เนาะหรืออารมณ์ไม่แน่นอน อารมณ์ไม่นิ่งนะคะ เดือนมิถุนากรกฎานะคะไพ่ Hermit ขึ้นมาไพ่พระขึ้นมาบอกว่า ใจเย็น มีสติค่อยๆคิด ค่อยๆทำบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราไปซักทุกอย่างนะคะ แต่เราค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าวแล้ว จะดีเองนะคะ ให้ใช้ความรู้ที่มีให้ใช้สติที่มีแล้วค่อยๆขยับนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Nine of Cups เข้ามานะคะ ในเดือน กรกฎาสิงหา สิงหาจะมีคนเข้ามานะคะ มีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนะคะ เข้ามาช่วยเหลือมาหยิบยื่นมามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณคอย support คุณนะคะ ในช่วงเดือน สิงหา ช่วงเดือนกันยานะคะ คุณจะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณรู้สึก วิตกกังวล เครียดทุกข์ไม่สบายใจนะคะ เครียดทุกข์ไม่สบายใจ นอนไม่หลับนะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก หงุดหงิดใจ รู้สึกวิตกกังวล รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกังวลตลอดเวลานะคะ ก็ บางคนอาจจะต้อง ต้องหมั่น สวดมนต์ไหว้พระนั่งทำสมาธิบ้างนะคะ เดือนตุลาเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะไพ่10เหรียญเข้ามา สิ่งต่างๆจะเริ่มเห็นผล สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดทั้งปีน่ะมันจะเริ่มเห็นผล เริ่มมีผลงาน เป็นถึงขั้นมีเงินมีทองนะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขนะ10เหรียญ10เหรียญของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนรวย บางคนแบบอาจจะมีแค่ พอมีไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะคะ เดือนพฤศจิกานี่เห็นไหมคะ มีเงินปุ๊บครอบครัวอบอุ่นแฮปปี้นะคะไพ่10ถ้วยเข้ามาเลยนะคะ10ถ้วยนี่เติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกคือมันเติมเต็มนะ มันเต็มด้วยปีความรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ แล้วก็มีความสุขในครอบครัว เดือนธันวาคมให้ระวังเนาะ พอมีไพ่ Devil ขึ้นมารู้สึก ทำไม Devil ต้องเข้ามาช่วงนี้นะคะ แสดงว่าชีวิตของเรามีทุกอย่างเนาะ รักโลภโกรธหลงนะคะ อารมณ์มาเต็มนะคะ ให้ระวังสิ่งยั่วยุ สิ่งที่เข้ามาทำให้ทำลายความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เข้ามาทำให้เกิดกิเลสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการพนัน นะคะ การเสี่ยงนะคะ สิ่งที่เสี่ยงที่เข้ามามันเป็นสิ่งทำให้รู้สึกว่า ความอยากอะ เขาเรียกความอยากนะเนาะ คนเราจะมีความอยากเริ่มมีเงินครอบครัวอบอุ่น อยากนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังให้มีสติเยอะๆนะคะ พอมีไพ่ Devil เข้ามา หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวก ธุรกิจสีเทาๆอะไรพวกนี้จะดีนะคะ ช่วงปลายปีนะคะ อันนี้คือ ไพ่โดยรวมของชาวราศีเมถุนเนาะในปี 2565 จะเห็นว่าการทำนายดวงเนี่ยไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สิ่งไหนที่ควรระวัง สิ่งไหนที่ควรจะทำสิ่งไหนที่เป็นสิ่งเตือนใจนะคะ อันนี้คือดูตามไพ่ที่ออกมานี้นะคะ เอามาดูหน่อยว่า ไพ่เทวดานางฟ้า นะคะ อยากให้คำแนะนำอะไรดีๆแก่ชาวราศีเมถุนบ้าง ในปี 2565 นี้นะคะ ขอ3ใบค่ะ อาจจะจริงเนาะไพ่อารมณ์ความรู้สึกมาก่อนเลย Eight of Emotion นะคะ Emotion แปลว่าอารมณ์นะเขาบอกว่า สิ่งแรก <laughs> บางสิ่งบางอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ จะทำให้คุณแบบมาซึ่งมันอยู่ในชีวิตของคุณนี่แหละเนาะ คุณจะพบใครบางคนใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เติมเต็มในหัวใจนะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ จากประสบการณ์จะทำให้คุณมองเห็นสิ่งที่มันเป็นไปได้กับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ จงเปิด your open heart <laughs> จงเปิดใจของคุณ เปิดใจของคุณนะ เปิดใจจริงๆนะคะ Messenger of Abundance นะคะ บอกว่ามีสิ่งดีๆนะคะ คอยช่วยเหลือ ช่วยดูแล และเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีงานที่ดีนะคะ มีงานที่ดีนะ แสดงว่าจริงๆ คุณอาจจะพบงานที่ดี เป็นสิ่งที่สร้างเงิน สร้างเนื้อ สร้างตัวให้คุณนะคะ แล้วก็ให้คุณ เก็บมันเอาไว้ หรือว่าลงมือทำในสิ่งที่คิดว่ามันโอเค มันดี เพราะว่ามันจะได้เกิดความสมบูรณ์แบบ เห็นไหมคะ Messenger of Action เสร็จแล้วที่สิ่งที่คุณมีอยู่น่ะ ลงมือทำนะคะ คิดแล้วก็ลงมือทำนะคะ มันจะสามารถก้าวต่อไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้คุณลงมือทำ ขอแค่คุณลงมือทำนะคะ ลงมือทำตามที่คุณต้องการ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จรออยู่นะคะ โอเค นี่คือ ไพ่คำแนะนำดีๆที่ ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในปี 2565 ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ